เที่ยวแถวบ้านคลิปนี้ผมขอเอาใจคนที่ชื่นชอบสายแคมปิ้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูลานกางเต็นท์ที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ เพราะว่าเขาอยู่ในอุทยานแห่งชาติ ซึ่งลานกางเต็นท์แห่งนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูพานที่สกลนครบ้านเรานี่เอง ซึ่งข้อดีมากๆของการมาแคมปิ้งที่ลานกางเต็นท์ที่นี่ก็คือไปมาง่ายนะครับ ไปมาสะดวก เพราะว่าที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูพานนั้นอยู่ติดกับถนนใหญ่เส้นถนนสกลนครกาฬสินธุ์แต่ว่าลานกางเต็นท์จริงๆนั้นจะอยู่ลึกเข้าไปอีกเกือบหนึ่งกิโลเมตร เพราะฉะนั้นที่นี่จะได้ทั้งความสะดวกไปมาง่าย แล้วก็ได้ทั้งความเงียบสงบ ซึ่งจุดกางเต็นท์ของอุทยานนั้นจะมี สอง โซนนะครับ ก็คือโซนที่เป็นลานหญ้า โซนที่เป็นโล่งกว้างนะครับ เราสามารถนอนดูดาวในจุดนี้ได้ แล้วก็โซนที่เป็นต้นไม้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นต้นไม้ธรรมชาติของอุทยานเนาะ แต่ว่าก็ไม่รกนะ เราสามารถเอารถเข้าไปจอด เอาเต็นท์ไปกาง หรือว่าไปแขวนเปนอนในจุดที่เป็นต้นไม้เยอะจุดนี้ได้ ซึ่งเราจะเอาเต็นท์มาเอง หรือว่ามาเช่ากับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ หรือว่าเช่าเครื่องนอนก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะมีอุณหภูมิลดต่ำเนาะ ก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก องศาเท่านั้น ซึ่งนอกจากลานกางเต็นท์แล้วที่นี่ก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็เดินเข้าไปภายในป่าอีกประมาณสัก สอง กิโลเมตร ถ้าเกิดใครชอบความ ไพรเวท นะครับ ผมแนะนำให้มาวันจันทร์ถึงวันพฤหัส แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบความคึกคักคึกคืนเนี่ย ให้มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดใครอยู่แถวๆนี้ว่างๆ แวะมาเที่ยวกัน